สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทั้งหมดมาแล้วนะคะ มีพลังงานที่เกิดจากธรรมชาติ พลังงานที่ไม่ได้เกิดธรรมชาติ ซึ่งพลังงานที่ไม่ได้เกิดธรรมชาตินั้นก็เป็นพลังงานที่คนเราสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูคะ
เอ๊ะ มา Happy Birthday วันเกิดหรือเปล่าคะคุณหน่อย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เหรอคะ อะไรเอ่ย มีการทดลองเหรอคะ แต่ก่อนจะไปการทดลองนะคะ วันนี้คุณครูปจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ มาดูการทดลองที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก่อน ไม่ใช่ Happy Birthday เป็นอะไรนะ อุ๊ย
ให้เด็กๆดูก่อนค่ะ ยังไม่บอกค่ะ
ให้เด็กๆดูก่อนใช่ไหมคะ ยังไม่บอก โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ
อ่า
สมมตินี่เป็นบ้านครูแอนนะคะ นี่เป็นบ้านคุณครูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่ง อ้าว เกิดอะไรขึ้นในบ้านเราคะคุณครูหน่อย
อะไรคะ ทำไมมันมืดตื้อๆเอ้ย
ไฟ
ไฟดับไฟดับเอ๊ะเราต้องหาอะไรมา
ดับ ไฟดับแล้วค่ะอ๋อแก้ปัญหาค่ะ นี่ค่ะ คุณครูมีไฟแช็ก จุดเทียนเลย
จุดเทียน
จุดให้บ้านคุณหน่อยด้วยอะค่ะ
มา
คุณหน่อยจุดบ้านของคุณหน่อยด้วย
จุดด้วยค่ะ
เราจะใช้เทียนส่องสว่างนะคะ
ใช้เทียนแทนไฟฟ้าใช่ไหมคะเออ
แทนไฟฟ้าค่ะ แทนไฟฟ้าค่ะเนี่ยค่ะ จุดไปเรื่อยๆ เออ อุ๊ย
วิ ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วค่ะ ไฟมาแล้วค่ะ ไฟมาแล้ว
คุณครูหน่อยดับเทียนก่อนนะคะ นี
เอ๊ะ
่
ของครูแอน
เทียนดับแล้ว
ไม่ดับค่ะ ปล่อยให้มันดับเอง ปล่อยไว้นะคะ ปล่อยให้มันดับเองไปเลยค่ะ
แล้วจะ
เอ๊ะ
จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าปล่อยให้มันดับเองแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณครูหน่อย
ก็น่าน่ะสิคะครูแอน คิดว่าจะเกิดอะไรคะ
เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ อะไรนะคะ อะไรนะคะ โอ้โห
เทียน เทียนจะเป็นยังไงคะ
เทียนจะหมด
เทียนจะหมดว้า
อุ้ยเด็กๆบอกว่าเทียนจะหมดเด็กๆบอกว่ามันจะไหม้
ย จริงหรือเปล่านะ
เอ๊ะ ไหม้อะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ระหว่างที่เด็กๆดูนี้ การสันนิษฐานของเด็กๆก็อาจจะเป็นจริงได้
อ่า
เพราะว่าไฟเมื่อจุดไปเรื่อยๆนะคะ เทียนมันก็จะหลดลงมา มันก็จะหมดนะคะ คุณครูสมมติให้เทียนนี้ เทียนทั้งสองเล่มนี้นะคะ เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ เมื่อเราใช้แล้วเราไม่รู้จักประหยัด เราไม่ช่วยกันประหยัด มันก็จะมีวันหมดไป
หมดไป
ในระหว่างนี้นะคะ คุณครูจะมีคลิป
ใช่ค่ะ
สั้นๆมาให้เด็กดู ระหว่างที่เด็กๆดูคลิป เทียนครูแอนจะหมดไปจริงหรือเปล่านะ คุณครูไม่ดับนะคะ คุณครูจะปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูคลิปกันก่อนค่
คลิปกันเลยค่
ใน
ะ
ะ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากเราควรถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังจากการใช้งานค่ะ วิทยุหรือโทรทัศน์เราก็ไม่ควรเปิดทิ้งไว้นะคะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าค่ะ ส่วนการรีดผ้าก็ควรรีดครั้งละมากๆ เพื่อเป็นการประหยัดไฟค่ะ และเราก็ต้องไม่ลืมปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยกันบ้างค่ะ
เริ่มจากไม่นำสิ่งของเช่น เหล็กหรือเข็มต่างๆแหย่เข้าไปในเต้ารับ เพราะกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ
และน้องๆต้องไม่ลืมว่าเราจะต้องไม่จับหรือแตะต้องอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดขณะที่ตัวเปียกชื้นด้วยนะคะ เพราะกระแสไฟฟ้าอาจวิ่งเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ
การต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายเครื่องจากเต้ารับเดียวกัน ก็อาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ
และถ้าหากน้องๆพบเห็นสายไฟขาดหรือชำรุดก็ควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบทุกครั้งด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด และการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนั้นต้องทำยังไง น้องๆ อย่าลืมนำหลักการเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะเด็กๆ หลังจากที่ดูคลิปไปแล้ว เด็กๆมีวิธีใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดได้อย่างไรคะ
อ๋อคุณนายเด็กๆบอกว่าต้องถอดปลั๊กทุกครั้งหลังจากการใช้ค่ะ และก็ไม่ควรเปิดทีวีทิ้งไว้นะคะ หากไม่มีใครดู ปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเลยค่ะ
เอ๊ะ และจะใช้อย่างไรให้ปลอดภัยคะครูแอน
การใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เด็กไม่ควรใช้โดยเด็ดขาดค่ะ จะต้องบอกผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือนะคะ เด็กจะไม่ไปเสียบปลั๊กเองหรือถอดปลั๊กเองนะคะ และถ้ามือเปียกๆเราจะไม่ไปแตะต้องที่สายไฟโดยเด็ดขาดค่ะ
อุ๊ย ไฟดับอีกแล้วค่ะโอ้ยเดี๋ยวคุณครูหน่อยจุดไฟก่อน
ไฟดับอีกแล้วค่ะ ว้ายแล้วครูแอนจะไปจุดตรงไหนล่ะคะ ของครูแอนหมดแล้วอะค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณหน่อยจุดก่อนนะคะ นี่บ้านคุณหน่อยสว่างแล้ว
ครูแอนไม่มี บ้านครูแอนไม่มีแล้วค่ะไม่มีใช้แล้วค่ะ
แต่บ้านคุณแอนมื ด เพราะว่าไม่มีไฟใช้ อ้าว อุ๊ย ไฟมาแล้ว คุณหน่อยดับเทียนก่อนค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ
แล้วถ้าครูแอนอยากจะมีใช้ทำยังไงล่ะคะครูหน่อย
คุณครูแอนเมื่อใช้เสร็จแล้วคุณครูแอนก็ต้องดับเทียนไว้สิคะ
อ๋อ
อ่า
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะอ่า ค่ะ นอกจากประหยัดไฟแล้วนะคะคุณครูแอน ยังมีประหยัดน้ำอีกค่ะเอ
น้ำใช่ค่ะเราต้องประหยัดน้ำด้วยใช่ไหมคะ
๋ ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูการประหยัดน้ำได้เลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้ว แปรงฟันดีกว่า
ล้างจานด้วยค่ะ อ้าวทำไมไม่ปิดน้ำกันก่อนล่ะคะ
แป๊บเดียวเองค่ะคุณน้อง ต้องแปรงฟันนิดเดียวนะคะคุณหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ต้องปิดน้ำก่อนเลยค่ะ ปิดน้ำก่อนเลยค่ะ
ปิดค่ะปิดค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่ปิดน้ำจะไม่มีน้ำใช้นะคะ
อ๋อเหมือนเทียนใช่ไหมคะแฟนนึกออกแล้วนึกออกแล้วขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาที่เด็กๆล้างมือหรือทำอะไรก็ตามแปรงฟันก็ตามนะคะ อ่า เปิดน้ำใส่มืออย่างนี้ ก็มาถูฟอกสบู่นะคะ ต้องปิดน้ำก่อนนะคะ ต้องปิดน้ำค่ะ อ่า เด็กๆต้องปิดน้ำก่อนระหว่างที่เรา ฟอกสบู่นะคะ เมื่อฟอกเสร็จแล้ว เด็กๆก็เปิดน้ำล้างมือให้สะอาด อ่า ล้างให้สะอาด เมื่อเราล้างเสร็จแล้ว เราก็ควรปิด ให้สนิทค่ะ ไม่ใช่จะเป็นการล้างมืออย่างเดียวนะคะ อาบน้ำก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เด็กๆอาบน้ำฟอกสบู่ถูตัวควรปิดน้ำไว้ก่อนนะคะ
เวลาเราจะดื่มน้ำก็เหมือนกันนะคะเราจะต้องกดน้ำแค่พอดื่มค่ะ นี่นะคะ กดน้ำนิดเดียวเท่านี้ค่ะแล้วก็ดื่มให้หมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆได้รู้จักวิธีการใช้พลังงานอย่างประหยัดและปลอดภัยไปแล้วพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะเมื่อใช้แล้วมันก็จะหมดไปค่ะดังนั้นเราควรช่วยกันประหยัดพลังงานและใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวอ่าเด็กๆอยากไปกับคุณครูไหมคะ ถ้าอยากจะไป แต่ก่อนไป เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการไปก่อน ไปเที่ยวครั้งนี้ต้องมีอุปกรณ์นะคะ อ่าก่อนอื่นเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาค่ะ หนังสือพัฒนาอัจฉริยะนะคะ แล้ว อุปกรณ์อย่าลืมดินสอ ยางลบให้พร้อมนะคะ แล้วก็เปิดหน้าที่ สามสิบสามค่ะ เปิดหน้าที่สามสิบสามนะคะ นี่หน้าสามสิบสาม อ่ะอันนี้มาดูว่าเราจะไปเที่ยวกันอย่างไร ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวเขาเขาบอกวิธีว่า ให้เลือก ใช้สิ่งใดก่อนที่จะเอาไป อ่า ลอเอือก่อเลือก ชอไอใช้ไม่โทใช้ สออิ งอสิงไม่เอกสิ่งดอไอใดนออะนะ เลือกใช้สิ่งใดนะเอ๊ะเราจะเลือกสิ่งใดนะในการไปนะคะอ่ะ เด็กๆอ่านอีกรอบนึงสิคะ เลือกใช้สิ่งใดนะ อ่าคราวนี้มาอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ว่า เราจะไป เที่ยวเนี่ยควรทำอย่างไรเอาอะไรไปบ้าง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะให้สะกดตามนะคะ วออะนอวัน หอยออุดอหยุดนออีนี้ไม่โทนี้ วันหยุดนี้ ชอบออาชบา จออะจะ ปอไอไป ทอเอียวอเที่ยวไม่เอกเที่ยวปออาปาไม่เอกปา กออะบอกับ คอรออบอครอบ คอรออัวครัว ชะบาจะไปเที่ยวป่ากับครอบครัว นอไอนาย ปออาปาไม่เอกปา มอไอไม่ไม่เอกไม่ มออีมี ฟอไอไฟ ฟออาฟ้าไม่โทฟ้า ในป่าไม่มีไฟฟ้า ลอแอะและ สออีงอสิงไม่เอกสิง ออำอำ นออัวยอนวย คอวออามอความ สออะสะดออัวกอดวกลอเอยอเลย และสิ่งอำนวยความสะดวกเลย พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน คออีดอคิด วออาวาไม่เอกว่า เพื่อนเพื่อนคิดว่า ชอบออาชบา คออัวรอควร จออะจะ ตอรอเอียมอเตรียม ออะอะ รอไอไร ปอไอไป บออางอบางไม่โทบ้าง ชะบาควรจะเตรียมอะไรไปบ้างอ่าเอาละค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูหรือจะอ่านพร้อมกับคุณครูอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ วันหยุดนี้ ชะบา จะไปเที่ยวป่ากับครอบครัว ในป่าไม่มีไฟฟ้า และสิ่งอำนวยความสะดวกเลย เพื่อนเพื่อนคิดว่า ชะบาควรจะเตรียมอะไรไปบ้างเอาละค่ะ เอ๊ะเขาบอกว่าวันหยุดนะใครจะไปเที่ยวชบาจะไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างมาดูสิคะว่าคำสั่งเขาจะให้เด็กๆทำอะไร ขอเอียนเอาเขียนเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพสิ่งของ ให้สัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่กำหนด อีกครั้งค่ะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งของ ให้สัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่กำหนด เอาละคุณครูจะอ่านนะคะตรงนี้แล้วให้เด็กๆฟังค่ะ ฟังแล้วก็คิดตามนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ถ้าฝนตก จะใช้สิ่งใดป้องกันฝน ถ้าฝนตก จะใช้สิ่งใด ป้องกันฝนเอ๊ะเด็กๆคิดว่าจะใช้อะไรดีนะมีเสื้อมีร่มมีหมวกเอ๊ะให้เด็กๆทำยังไงดีวงกลมภาพที่มันตรงกับอะไรคะเหตุการณ์มาอันนี้ให้เด็กๆวงกลมมาเองนะคะคุณครูไม่บอกค่ะต่อไปข้อที่สอง ถ้าต้องการแสงสว่างเวลากลางคืน จะใช้สิ่งใด ถ้าต้องการแสงสว่าง เวลากลางคืนจะใช้สิ่งใดเอ๊ะจะใช้สิ่งใดดีเนาะ มีอะไรคะมีไฟฉายมีหลอดไฟแล้วก็มีกล้องว้าวเด็กๆคิดว่าจะต้องใช้อะไรนะ ในการเดินทางนี่นะ โอ๊ยตอนกลางคืนด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่เดินทาง ตอนกลางคืนเอ๊ะมันมีตั้งสองอย่างน่ะ ยังไงดีนะให้เด็กๆคิดมาค่ะ ข้อที่สาม ถ้าต้องการดูเวลา จะใช้สิ่งใด อ้าวถ้าต้องการดูเวลาจะใช้สิ่งใด มีแผนที่เอ๊ะดูเวลาได้ไหมเนาะ เอ๊ะอะไรคะเนี่ยปฏิทิน อันนี้ก็คือนาฬิกาเอ๊ะคิดว่าต้องดูอะไรดีนะ คิดเอาเองแล้วกันต่อไปข้อสุดท้าย ถ้าต้องการดูสัตว์ จากที่ไกลๆจะใช้สิ่งใด ถ้าต้องการดูสัตว์จากที่ไกลๆจะใช้สิ่งใด เอ๊ะ ต้องใช้อะไรดีนะ มีแว่นตา มีกล้องส่องทาง ไกล แล้วก็มีแว่นขยาย โอ้ แต่ละอันก็ใช้ดูได้เลย แต่ว่าอะไรนะที่มันถูกที่สุด อ่า คุณไหนคิดว่าเด็กๆต้องทำได้แน่เลยนะคะ เขาให้วงกลมนะคะ เด็กๆต้องวงกลมมาค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืม ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ